พ่นน้ำยากันโควิดครับ พี่น้อง เนี่ย
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I
สวัสดีครับ พ่นน้ำยากันโควิดครับ พี่น้อง เนี่ย โอ้ยไม่ใช่มือสอง โอ้ยมันคือมาพุ่งเดี๋ยวนี้ ปั๊ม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 อ๋อมันกระจายเลย เอาอะไรฉีดนั่นหมดเนี่ยเอาจักชิป เมื่อกี้รถโม่เราก็จัดไปแล้วนะครับ เอา รถป้ายแดงด้วย คันนี้พิเศษหน่อยครับ เอารอบคันคันนี้ เราต้อง จัดระเบียบสังคม วัดหรือยังมาเซ็นอ่ะ เมื่อกี้รถโม่ ไล่หมดแล้วครับ วัดไข้วัดไข้ก่อน เมื่อวานตรวจเยี่ยววันนี้ตรวจไข้เอา
364
เอา
เอา เนี่ย
เอา
เข้าใกล้ดิ ถ่ายอยู่ใกล้ๆเว้นระยะด้วย
เอา มายิงด้วย เดี๋ยวให้อาจารย์
6,000 ก็ 6,000 เลย
โอ้ย
บางประหารนะปรับ
ใครจะปรับ สาธารณสุขหรือจราจร
ปรับเราไม่ยอม
ฮะ
ตำรวจนี่แหละ
เหรอ
ถ้าอยู่ในรถสองคนอ่ะ ใครไม่ใส่ปรับคนไม่ใส่
นายกโดนปรับแล้ว6,000บางประหันโดนจับ ไอ้ผู้ใหญ่บ้าน ปรับ500เขาไม่ยอมเขาให้ปรับใหม่ปรับ6,000 6,000 ครั้งแรก 6,000ครั้งที่สอง
ตามหมู่บ้านเป็นอสม
ก็เราบอกไม่ให้
ไล่ตรวจจับเราก็จับไปตรวจเลยเป็นเวรไล่ตรวจไป ถ้าเป็นแปลกอ่ะ
พอมาตายอยู่เลย ไม่มีรถมารับ
เนี่ยเอา พวกมันของกระเป๋าเลย กันไว้เลย
ว่าประเทศไทยอินเดีย นั่งไปคนเดียวได้ ไม่ใส่ไม่เป็นไรแต่ถ้าสองคนขึ้นไปต้องใส่
เป็นจังหวัดนะจังหวัดอยุธยาไม่ได้อะคนเดียวต้องใส่อ่ะ คนเดียวต้องใส่อยู่ในจังหวัดน่ะ
กฎหมายเดี๋ยวตอนนี้เขากำลัง
อยู่ที่ผู้ว่า ผู้ว่ามัน ผู้ว่าอยุธยาผู้เช้า อยุธยา ทำคนเดียวต้องใส่ เหตุนั้นไม่ใส่ก็ได้
แต่ที่แน่นายกโดนไปแล้ว6,000ครั้งแรก
นายกไหน
ประยุทธ์จันทร์โอชา
เขาคิด ทำเองถ้ามีเออ
ให้ดูจะเป็นตัวอย่างที่นะนายกเสีย แต่นายก
ทำให้ดูเฉยๆหรอกว่าปรับแบบว่า เสียหัวครัวเนี่ย
โอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ